สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Easy and Simple English นะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Tutor Word นะ หัวข้อวันนี้ของเราก็คือ 8 กฎการเติม ing ที่ควรรู้จักนะครับผม พูดง่ายๆก็คือเราจะมาดูว่ากริยาเนี่ยเวลามันไปเติม ing แล้วเนี่ยมันมีกฎอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่กำลังฝึกแกรมม่าอยู่พวกนี้เป็นเรื่องจำเป็นเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาวันนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะเอามาฝากแบบนี้นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ อันที่1นะครับก็คือกริยาทั่วไปที่เราสามารถที่จะเติม ing ได้เลยนะครับผมก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับผมกริยาจำนวนมากเนี่ยมันก็ไม่ได้มีกฎอะไรมาคุมมันนะครับ มันก็แค่เติม ing เฉยๆนะครับ กลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องจำนะครับผมแค่เอามาให้รู้เฉยๆว่ามีกลุ่มนี้เช่นกันนะครับ เราไปจำไอ้กลุ่มที่มันมีเงื่อนไขพิเศษดีกว่านะ อันนี้ไม่มีเงื่อนไขพิเศษก็ไม่ต้องไปจำอะไรมันนะครับผม อ่ะคำที่หนึ่งนะครับผม look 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 อันนี้แปลว่ามองใช่ไหมครับผม ก็เติม ing ก็ looking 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 ปกติเลยนะครับผม looking ถัดมา sing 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 อันนี้แปลว่าร้องเพลงใช่ไหมครับผม ทำเป็น ing ก็เติม ing เฉยๆ singing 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 งิ่งนะ singing singing ไม่ใช่ sinking นะ singing singing ถัดมา rain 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 อันนี้เป็นกริยานะครับผม จะแปลว่าฝนตกนะครับผม แน่นอน rain เนี่ยมันมีรูปคำนามที่เป็นคำนามแล้วแปลว่าฝนใช่ไหมครับผม อันนั้นคือคำนาม แต่ว่าถ้าเป็นกริยาแปลว่าฝนตกใช่ไหมครับผม ก็ rain ไปเติม ing ก็ raining ได้ ต่อมา call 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 อันนี้เป็นกริยาแปลว่าโทรหาใครสักคน หรือว่าเรียกหาใครสักคนก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองความหมายเลย ก็ต้องไปดูบริบทนะว่าในบริบทนี้มันจะแปลว่าโทรหรือเรียกหานะครับ ไปเติม ing ก็ปกติไม่ต้องคิดอะไรมาก calling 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 ถัดมานะ talk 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 แปลว่าพูดใช่ไหมครับผม เติม ing ก็ talking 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 จะสังเกตนะว่าคำที่มันลงท้ายด้วยตัว k เวลามันเติม ing แล้วอะมันจะออกเป็นเหมือนเสียงกิ้งมากกว่าคอควายที่ look look looking talk talk ก็เป็น talking เป็นเหมือนกอไก่มากกว่าที่จะเป็น talking looking มันแปลกนะครับถ้าเราออกเสียงแบบนั้นนะ เปลี่ยนมาเป็นกอไก่ไปเลยดีกว่านะ จะได้ง่ายกว่า looking talking แบบนี้เนาะ ต่อมานะ กริยาทั่วไปเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผม work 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 พอไปเติม ing ก็ working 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 แบบนี้ได้เลย ต่อมา jump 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 แปลว่ากระโดดใช่ไหม jump เติม ing jumping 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 จะสังเกตว่า jump มันเป็นเหมือนพอพานใช่ไหมครับ พอมันเติม ing แล้วเสียงตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆปอปาเนาะ jumping มากกว่าที่จะไปออกว่า jumping ออกว่า jumping ก็ไม่ผิดนะครับผม แต่ว่ามันจะกลายเป็น jumping มากกว่า มันจะเป็นเสียงที่ออกเป็นคล้ายๆปอปาไปแทน jumping ถัดมานะครับ sleep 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 อันนี้แปลว่านอนใช่ไหมครับเหมือนนอนหลับ sleeping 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 ต่อมา learn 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 อันนี้คือเรียนรู้ใช่ไหมครับผม เติม ing ก็ learning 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 ต่อมานะ end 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 อันนี้แปลว่าสิ้นสุดใช่ไหมครับผม ending ending เติม ing นะ ending ก็แบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก อย่างที่บอกเลยนี่คือกริยาทั่วๆไปที่เราจะเจอได้เยอะมากๆนะครับในภาษาอังกฤษที่มันจะเติม ing เอาดื้อๆโดยที่ไม่ได้มีกฎอะไรใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ อย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แหละ แต่ก็จะมีบางกลุ่มนะครับผมที่มันมีกฎพิเศษเราจะไปดูพวกนั้นกันนะต่อจากนี้ กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มที่ลงด้วย w x y ครับผม ถ้าหากว่าเราเจอคำกริยาที่มันลงท้ายด้วยตัวเหล่านี้ แล้วมันจะต้องเติม ing เนี่ยก็ไม่ต้องคิดมากครับผม เติม ing ไปได้เลย ไม่ต้องไปนึกถึงกฎอื่นๆละ เราอาจจะไปเจอกฎอื่นๆอีกนะครับ ที่มันจะมีเงื่อนไขพิเศษ แต่ว่าพวกนี้เนี่ยถ้าลงท้ายด้วยตัวเหล่านี้ 3 w x y เนี่ยก็สามารถที่จะเติม ing ไปได้เลย ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก อย่างเช่น blow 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 ที่แปลว่าเป่านะครับ blow ไม่ใช่ bow นะ มันมีตัว l ด้วยนะ มันควบกล้ำนะครับ blow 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 ก็เป็น blowing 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 มันจะคล้ายๆเหมือนเอาเสียงวอแหวนมาเชื่อมเลยนะ blowing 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 ต่อมา fix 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 อันนี้แปลว่าซ่อมนะครับผม fix ลงท้ายด้วย x เติม ing เลย fixing fixing ต่อมานะครับ say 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 สังเกตมันจะมีเสียงเหมือนยอยักษ์ห้อยท้ายคำนี้อยู่นะ say say มันจะมีเสียงยอยักษ์นิดนึง เวลาเราเติม ing ก็เอาเสียงยอยักษ์นี่แหละไปเชื่อมเสียงยิง saying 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 แบบนี้เนาะ ต่อมา play ก็เหมือนกัน play มันจะมีเสียงนิดนึงนะครับห้อยท้ายอยู่ play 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 เวลาเราเติม ing ก็ playing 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 แบบนี้ได้นะ โอเค ต่อมาถ้าหากว่าเป็นกริยาที่ลงท้ายด้วย e นะครับผม เราจะตัด e ออกไป แล้วเราก็จะเติม ing ให้มันแทนนะ อย่างเช่น write เห็นไหมมันลงท้ายด้วยตัว e ใช่ไหม write ที่แปลว่าเขียน write เขียนเติม ing ก็ตัด e writing มันฟังไม่ออกหรอกว่ามันมี e หรือมันไม่มี e อยู่นะครับ แต่เวลาเราสะกดเราต้องสะกดให้ถูกนะครับผม อย่างที่บอกเลยว่า ถ้าหากว่าเราเอาไปเขียนไปอะไรอย่างเงี้ย เราต้องเติมให้ถูกว่าไอ้เจ้า ing เนี่ยมันมีกฎอะไรยังไง แต่ถ้าหากว่าเราพูดออกมาแน่นอนมันฟังไม่ออกหรอกเนาะว่าไอ้คำว่า write เนี่ยเราพูดโดยมีเสียง e หรือเปล่า มันไม่รู้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ได้มีออกเสียงชัดเจนแบบนั้นใช่ไหมครับ ก็พูดปกติได้ไม่ต้องไปคิดมาก แต่แค่เวลาเราสะกดเนี่ยเราต้องสะกดให้มันถูกเนาะ write พอเติม ing ก็ writing หรือ writing ก็ได้ writing ต่อมา give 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 อันนี้แปลว่าให้เนาะ give เป็น ing ก็ giving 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 ต่อมา drive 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 อันนี้แปลว่าขับรถใช่ไหมครับผม driving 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 ต่อมานะครับ ride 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 riding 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 คำว่า ride แปลว่าขี่นะครับ เหมือนขี่รถมอเตอร์ไซค์ขี่ม้าอะไรเงี้ยครับผม ride ต่อมา wake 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 แปลว่าปลุกได้นะครับผม หรือตื่นเองก็ได้เนาะ ถ้าเป็น ing ก็ waking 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 ใช่ไหมครับผมจะอย่างที่บอกนะ ถ้าเป็นตัว k มันจะคล้ายๆเสียงกอไก่ไปแทนเนาะ waking ต่อมานะ อันนี้จะยาวหน่อยนะ <laughs> เป็นกริยาที่มีสระเสียงสั้น 1 พยางค์อ่ะ สระก็คือ a e i o u ใช่ไหมครับผม a e I o u เป็นสระเสียงสั้นนะครับผม ทีนี้เขาบอกต่อว่ามันต้องเป็น 1 พยางค์ก็คือคำคำนี้ต้องมีแค่ 1 พยางค์เท่านั้น ลงท้ายด้วยพยัญชนะตัวเดียว พยัญชนะก็คือไอตัวที่ไม่ใช่สระเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้ a e i o u เป็นสระใช่ไหมพยัญชนะก็คืออีก 21 ตัวที่เหลือใช่ไหมครับผม alphabet มี 26 ใช่ไหม5 ตัวเป็นสระไปแล้ว อีก 21 ที่เหลือก็เป็นพยัญชนะได้ใช่ไหม ให้ทำการเบิ้ลพยัญชนะท้ายแล้วค่อยเติม ing ครับผม อย่างเช่นอันนี้ sit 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 แปลว่านั่งใช่ไหมครับ เห็นปะ sit สระของมันก็คือตัว i ใช่ไหมสระมี 5 ตัว a e i o u ใช่ไหมครับผม i เป็นสระ แล้วตัวอักษรถัดมาเนี่ยก็เป็นพยัญชนะใช่ไหมครับ แล้วพยัญชนะท้ายเนี่ย พยัญชนะท้ายของเราเนี่ย มันมีแค่ตัวอักษรตัวเดียวใช่ปะมันก็ทำการเป็นไง เบิ้ลพยัญชนะท้ายก่อนแล้วค่อยเติม ing ใช่ไหมครับผมใช่ไหมก็ sit ก็จะเป็น sitting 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 หรือจะอ่านเป็น sitting ก็ได้ sitting ออกเสียงแบบอเมริกันก็ sitting ถัดมา run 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 เหมือนกัน run ตัว u เป็นสระใช่ไหมครับ ลงท้ายด้วยพยัญชนะตัวเดียวตัว n ก็เลยเบิ้ลพยัญชนะท้ายก่อนแล้วค่อยเติม ing เป็น running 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 ถัดมานะครับ swim อ่ะถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนมันเป็น 2 พยางค์นะ swim เนี่ยจริงๆแล้วมันคือ 1 พยางค์นะครับ S กับ W เนี่ยเป็นเสียงที่ควบกล้ำกันนะครับ เราจะไม่ได้อ่านมันแยกพยางค์นะครับ ไม่ได้อ่านว่าสวิมไม่ใช่แบบนั้นเนาะ อ่านเป็น swim เป็นเสียงพยางค์เดียวนะ swim swim ใช่ภาษาไทยเราไม่ได้มีเสียงควบกล้ำสอเสือวอแหวนแบบนั้นเนาะ เราจะแยกเป็นพยางค์ถ้าเปรียบเทียบก็คงนึกถึงคำว่า สว่าง เราจะแยกกันเป็นสองพยางค์เลย สว่างใช่ไหมแต่ภาษาอังกฤษเนี่ย มันบอกว่ามันมีเสียงควบกล้ำ S W ได้ใช่ไหมครับผม มันก็เลย S W เป็นหนึ่งพยางค์ในที่นี้ swim ก็เลยเป็นหนึ่งพยางค์ด้วยนะ swim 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 ใช่ไหมอย่างที่บอกนะ ไม่ใช่สะวิมนะครับ เสียง S เป็นเสียงลมเฉยๆ อันนี้คือเสียงของมัน แล้วก็วิมต่อท้าย swim ให้ทำเร็วๆ swim swim แบบนี้ swimming ก็เลยต้องเบิ้ล m ก่อนแล้วค่อยเติม ing เนาะ ต่อมา stop ก็เช่นกันนะ s กับ t เป็นคำควบกล้ำเป็นเสียงควบกล้ำในที่นี้ stop ก็หยุดเติม ing stopping stopping ก็เบิ้ล p ก่อนนะ stopping แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ อันเนี้ยมันจะขัดกับที่เราดูไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่เป็นคำที่มันลงท้ายด้วย w x y ใช่ไหมครับ อย่างเช่นคำว่า fix มันก็เป็นสระเสียงสั้นเหมือนกัน และมันก็มีตัวลงท้ายเป็นพยัญชนะตัวเดียวเหมือนกัน แต่อย่างที่บอกว่ามันยกเว้นไปเลยว่า w x y ลงท้ายด้วยตัวเหล่านี้ปุ๊บเติม ing เฉยๆ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแยกให้ออกนะครับ 2 อันนี้นะ ถ้าใครงงลองเลื่อนคลิปย้อนกลับไปดูนะครับผม ในกรณีที่กริยาลงท้ายด้วยสระมากกว่า 1 ตัวให้เติม ing ได้เลย จริงๆ อันนี้มันมีน้อยนะครับ ก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งกฎที่เราสามารถที่จะใช้ได้นะครับ ก็เลยยกมาให้ดูนะครับผม อย่างเช่นอันนี้ก็จำเอาเลยก็ได้ว่าหลักๆที่เราเจอทั่วๆไปคงเป็นคำว่า see แล้วก็ boo นะครับผม คำแรกก่อน see แปลว่าเห็นใช่ไหม see เติม ing ก็ seeing seeing เนื่องจากว่ามันไม่ได้มีเสียงลงท้ายนะ เราก็จะใช้เสียงตัวยอยักษ์ไปแทนนะ seeing ก็ see แล้วก็เติม ing seeing มันอาจจะดูแปลกๆ แต่ว่ากฎมันว่ามาอย่างนั้นนะครับ seeing เฉยๆ เราจะตัด e ทั้งสองตัวแล้วไปเติม ing ไม่ได้นะ มันก็จะกลายเป็นคำว่า sing เฉยๆ ที่แปลว่าร้องเพลงแทนนี่ว่า เพราะฉะนั้นมันก็เลยเติม ing ไปดื้อๆแบบนี้นั่นแหละครับ seeing ถัดมา boo แปลว่าส่งเสียงโห่นะครับผม ส่งเสียงโห่ไล่อะไรเงี้ย boo ไปเติม ing ก็ booing booing แบบนี้นะ booing booing แปลว่าส่งเสียงโห่ไล่ได้นะครับ booing ต่อมาอันนี้ยกเว้นครับผม ยกเว้นคำว่า kill ที่จะสะกดได้ทั้งสองแบบ ก็เจอกันทั้งสองแบบนั่นแหละครับ ก็ kill แบบที่มี e ใช่ไหมครับผม กับ kill แบบที่ไม่มี e ก็อันซ้ายมือไม่มี e ตัด e ออกก็เติม ing ก็ queuing อันขวามือมันดันมี e ต่อด้วยก็ queuing เหมือนเดิม <laughs> ก็ไม่มีสาเหตุนะครับ ไม่ต้องไปคิดมากนะครับผม มันยกเว้นไว้แบบนี้นะครับ ต่อมา กริยาที่ลงท้ายด้วย ie ให้เปลี่ยนเป็น y แล้วเติม ing ถ้าลงท้ายด้วย ie ให้เปลี่ยนเป็น y แล้วเติม ing อีกที อย่างเช่นคำแรก lie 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 อันนี้แปลว่านอนลงก็ได้ หรือแปลว่าโกหกก็ได้นะครับผม พอเติม ing ก็ lying lying เอาเสียงยอยักษ์มาเชื่อมนะ lying lying แบบนี้เนาะ ถัดมา die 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 อันนี้แปลว่าเสียชีวิตใช่ไหมครับผม ก็เปลี่ยน ie เป็น y dying dying แบบนี้นะครับ ต่อมา tie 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 อันนี้แปลว่าผูกเหมือนผูกเชือกได้นะครับ ผูกเชือกรองเท้าอย่างเงี้ยก็ tie ลงท้ายด้วย ie ก็เปลี่ยนไปเป็น y แล้วก็เติม ing tying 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 แบบนี้เนาะ ต่อมานะครับ ในกรณีที่กริยานะครับผมมี 2 พยางค์ขึ้นไป และเสียง stress อยู่ที่พยางค์หลัง ให้ทำการเบิ้ลพยัญชนะท้ายก่อนแล้วเติม ing โอเคเนาะ โอเค คำนี้นะครับ อ่านว่า Permit มันเป็นกริยา มันเลยเป็น stress ที่ 2 นะครับผม ถ้ามันเป็นคำนามมัน stress ที่พยางค์แรก permit อันนี้ก็เป็นอะไรที่ทำให้ปวดหัวได้ง่ายนะ เพราะว่ารูปคำนามกับรูปกริยามัน stress เสียงไม่เหมือนกันในบางคำนะครับผม เพราะฉะนั้นคำนี้ permit มันเน้นพยางค์2นะ permit ไม่ใช่ permit นะ ถ้า permit เป็นคำนาม permit เน้นพยางค์2 permit เวลาเราทำเป็น ing ก็ permitting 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 นะก็เบิ้ล t แล้วก็เติม ing permitting ต่อมานะครับ refer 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 สังเกตว่าเราอ่านว่า re เสียงสั้น refer refer เน้นพยางค์ที่2นะ ไม่ได้อ่านว่า refer refer ถ้าเราไปอ่านว่า refer อันนี้เน้นพยางค์ที่1ใช่ปะแต่ไม่ถูกใช่ไหมเราไม่ได้อ่านกันแบบนี้ เราอ่านว่า refer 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 เราเน้นพยางค์2เวลาเราเติม ing ก็เป็น referring referring ใช่ไหมก็เน้นพยางค์2 referring มันก็เลยต้องเบิ้ล r แล้วค่อยเติม ing แบบนี้ referring ถัดมา admit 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 ก็เหมือนเดิมเห็นไหมมันเน้นพยางค์ที่ 2 ก็เลยเป็น admitting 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 ก็เติม t แล้วก็ค่อยเติม ing แบบนี้เนาะเนี่ยนะครับการอันนี้อีกกฎหนึ่งก็คือถ้า stress มันอยู่ที่พยางค์แรกนะครับผม เมื่อกี้พยางค์หลังใช่ไหมแต่ stress มันไปอยู่พยางค์แรกเนี่ย ก็ไม่ต้องเบิ้ลพยัญชนะท้ายครับ ก็เติม ing ได้เลยใช่ไหมอย่างเช่นอันนี้ open open เราเน้นพยางค์ที่หนึ่ง open ไม่ได้อ่านว่า open ไม่ใช่ open ใช่ไหมไม่ได้เน้น pen ใช่ไหมเน้น o open open เน้นพยางค์ที่หนึ่งกริยาก็เติม ing ได้เลยเป็น opening opening ถัดมา listen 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 เน้นพยางค์ที่หนึ่งไม่ได้อ่านว่า listen ใช่ไหมเราไม่ได้เน้นพยางค์ที่สองใช่ไหมเราเน้นพยางค์แรก listen listen ก็เลยเป็น listening listening เน้นพยางค์ที่หนึ่งก็เติม ing เฉยๆถัดมา visit visit v เน้นพยางค์ที่หนึ่ง v visit visit เพราะฉะนั้นเวลาเติม ing ก็ visiting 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 ก็เติม ing เฉยๆเลยจบกันไปแล้วนะครับผมกับกฎการเติม ing ทั้ง 8 ข้อนะครับ ถ้าหากว่าใครไม่ทันตรงไหนนะครับ ย้อนคลิปกลับไปสักนิดนึง ลองดูตัวนั้นอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นไปได้แชร์เก็บไว้แคปหน้าจอเก็บไว้ก็ได้นะครับ จะได้มีอะไรที่ทบทวนได้ง่ายหน่อย ถ้าหากว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถพิมพ์เข้าไปในช่องคอมเมนต์ได้เลย แน่นอนว่าที่เอามาให้วันนี้ไม่ได้เป็นทุกกฎที่มีในภาษาอังกฤษนะครับ แต่นี่คือกฎที่จะเจอได้บ่อยๆใช้ได้บ่อยๆในชีวิตประจำวันของเรานะครับผม ถ้าว่ามีคำถามเพิ่มเติม สามารถทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้วถ้าหากว่าใครอยากจะให้ทำวิดีโอในหัวข้อไหนเป็นพิเศษนะครับ สามารถที่จะทิ้งเข้ามาในช่องคอมเมนต์ได้เลยเช่นกัน สาเหตุที่ยกหัวข้อนี้มาสอนวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมาดูกฎการใช้ present continuous tense กันนะครับ ซึ่งการที่เราจะใช้ present continuous tense เป็นหรือใช้ได้คล่องเนี่ย เราต้องรู้กฎการเติม ing ก่อน ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้นะว่า present continuous tense ใช้ยังไงนะครับผม ตามดูคลิปในครั้งหน้าได้เลยนะครับ สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ Tutor Word และ ESE ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ แต่ก่อนจะจากไปวันนี้อยากจะฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้หน่อยนะครับผม จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะเอามาฝากแบบนี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ